ดูโมเดลของ nue รัชดาลาดพร้าวนะ noble รัชดาลาดพร้าวนะ นี่ทางเข้านะ ดีไซน์ก็เป็นเลขาคณิตนะ เก๋ดี ส่วนกลางเกือบทั้งหมดอยู่ชั้น 6 นะครับ ชั้น 6 หมดเลย มีฟิตเนส มีห้องดูหนัง มีอะไรที่นี่เห็นคอนเซ็ปต์ผู้บริหารบอกว่าห้องมันจะเล็กหน่อย ดังนั้นจะ ใส่พวก Facility ให้เยอะ เยอะกว่ามาตรฐาน Noble ทั่วไปนะ ชั้นบนเป็นดาดฟ้านะครับ ดาดฟ้าจะเป็นสวนนะ สวนพวกนี้ไม่รู้ดิ มันเอาเข้าจริงไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ แต่ว่ามีก็ดีกว่าไม่มีฮะ ห้องก็จะเป็นห้องหน้ากว้างนะฮะ ผมว่ารัชดาลาดพร้าวเนี่ยเป็นนูที่ location ลงทุนได้นะ ซื้อแล้วผมว่า โอกาสขายต่อหรือปล่อยเช่าเนี่ยมีอยู่แล้วเพราะทำราคามาดีนะ 90,000 กว่า100,000อะไรก็มีอยู่นะ ติดรถไฟฟ้า2สาย ด้านหน้ามี MRT มี Gourmet Market มีไอ้ mall ที่อยู่ใต้ดินน่ะ ผมว่าโอเคเลย นะ ทางเข้าก็ ติดกับ MRT นะ เป็นทางเข้าเดียวกันเลยด้วยซ้ำนะ เพราะที่ตรงนี้เป็นที่ของกลุ่ม BTS นะครับ ดังนั้นที่มันก็จะ ประสานไปกับของเขาอยู่ละสระว่ายน้ำนะฮะ แต่ตัวนี้ต้องดูเรื่องว่าวิวมันบังกับที่จอดรถบังกับอะไรหรือเปล่าต้องเล็งเรื่องวิวดีๆนะผมว่าเอาง่ายๆก็เนี่ยเอาวิวสระว่ายน้ำชั้นเตี้ยๆให้จบไปเลย นะครับ ยังไงใครสนใจก็ลองดูครับ เดี๋ยวไว้ไปดูห้องตัวอย่างเดี๋ยวผมพาทัวร์อีกที